โอ้ยเหี้ยร้อนชิบหาย อันที่แล้ววะ
อเมริกาโน่เหมือนเดิม
ปั๊กเอาอเมริกาโน่สามแก้วเว้ย เอานี่วะ เตรียมกาแฟเว้ย
เฮ้ยพ่อค้ามันชงเฮียอะไรกูกินวะเนี่ย
เยอะมันจืดจังวะ
ไอสัตว์กลับไปเล่นแม่งเลยไหม
เฮ้ยกูรู้แล้วมันเป็นที่อะไร
วะ
มันเป็นที่ฟิล์มแต่ไม่เป็นไรกูมีนี่
ที่ไหนวะ
เดี๋ยวกูพาไป
ไปกันเลย
พานอยู่เถอะนั่นผมมุ่งลงใต้ไปเลย
ฮะดูเธอต้องไปต่อวะ
มึงสังเกตง่ายๆถึงขนส่งประจวบอ่ะตีไปเลี้ยวซ้ายรอไม่พิมพ์ถึงขนส่งแล้วตีไปเลี้ยวซ้ายเลย เฮ้ยนี่ไม่ใช่ไปเลี้ยวนั้น
นี่เหรอวะ เจ เจ ฟรี
Wow.
น้อง จัดทีมกูคูให้พี่หน่อย แข่งกาแฟพี่มันละลายหมดแล้ววะ
ได้ครับพี่
แล้วราคาเท่าไหร่
ถ้าดีที่สุดต้องให้ครูรอบคัน แปดพัน ครับพี่
ไอ้สัตว์ ตังกูไม่พอ
สำหรับคันนี้นะคะหนูให้ราคาพิเศษเลยค่ะไฮทูรอบคัน หกพัน บาทเท่านั้น และสำหรับร้านของเรามีบริการจำหน่ายและติดตั้งกระจกรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อติดฟิล์มกรองแสงรถยนต์บ้านและอาคารและยังมีบริการติดตั้งกระจกรถยนต์นอกสถานที่รวมถึงมีบริการรับส่งรถลูกค้าด้วยนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่จะสนใจสอบถามเพิ่มเติมนะคะสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook ร้านเจเจกระจกรถยนต์ฟิล์มกรองแสงค่ะและเบอร์ติดต่อนะคะศูนย์ เก้า สาม หก หก ห้า สอง หก แปด ห้าไว้เจอกันนะคะ
โคตรดีอ่ะ